วันนี้ครับเราจะมาทำไอติมครับ
แต่ดาก้ามีเครื่องไหมครับทำไอติมอ่ะ
ไม่มีอะครับ สวัสดีครับกลับมากับช่อง Life of Bow นะครับ วันนี้ครับเราจะมาทำไอติมครับ
แต่ดาก้ามีเครื่องไหมครับทำไอติมอ่ะ
ไม่มีอะครับ
ไม่มีแล้วเราจะทำได้ไหมดาก้าว่า
อืม ก็น่าจะได้นะครับ
หรอลองดูไหม
น่าจะได้ครับลองเลยครับ
แล้วเราต้องใช้อะไรบ้างอะลูก
ก็ใช้ น้ำตาลนะครับ
ครับสีผสมอาหารนะคะ
ครีมครับ
โอเคมีแค่นี้เนาะจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ใส่สีผสมอาหารนะคะเราอาจจะใส่เป็นอะไรที่มีรสชาติก็ได้เนาะเช่นพวกโกโก้กาแฟแต่ถ้าเกิดเราใส่นั้นไปอะเดี๋ยวมันจะไปผสมกับสีผสมอาหารแล้วมันจะไม่สวยโอเคถ้างั้นเนี่ยดาก้าเอาทุกอย่างใส่ในถุงเล็กครับ
กับถุงครับ โอเคครับไปเลยครับ โอเคนะครับ ผมก็ไปล้างมือแล้วนะครับ เรามาใส่เลยครับ
โอเค อ่าแล้วดาก้าใส่สีผสมอาหารครับ
ครับ
โอเคพอแล้วมั้งลูกใส่น้ำตาลด้วยลูก
อ๋อ ใส่เยอะหรือไม่เยอะครับ
แล้วแต่ดาก้าชอบครับ
ไม่เอาเยอะครับเอาหวานหวานเลยครับ พอไหมครับ
ครับ
นั่นถือว่าเยอะปะครับ
ก็โอเคลูกกำลังดี
งั้นผมขอใส่อีกได้ไหมครับ
พอแล้วมั้งลูก
โอเคครับ
โอเค
ผมอยากให้มันหวานหวานครับ
อ่าอันนี้ถุงหนึ่งนะคะสีแดงเดี๋ยวเรามาทำสีฟ้ากัน พอแล้วค่ะพอแล้วลูกพอแล้วลูก พอแล้วครับพอแล้วลูกของคุณแม่ใส่น้ำตาลนี้เป็นหญ้าหวานนะคะของแม่โบ
และ อันนี้น้ำตาลแบบสุขภาพดีใช่ไหมครับ
ครับเอาแบบไม่ให้มันมีอากาศในนี้เลยมันจะได้ นี่อ่ะโอเค
เตอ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 
อ่าเดี๋ยวเรามาทำถุงที่ใส่น้ำแข็งกันนะคะ
ครับ
โอเค ถุงใหญ่เนี่ยก็คือจะใส่น้ำแข็งนะคะเอาเป็นก้อนเล็กนิดนึงจะได้
โอ้โหครับ it's stuck together
ได้ไหม ถ้าใส่ลงไปทั้งอันเลยล่ะลูกอย่างนี้เลยดีไหม
อือฮึ
โอ้
Yeah
อ่ามาใส่นี้เข้าไปแล้วพยายามปิดถุงแบบ ไม่ให้มีอากาศอยู่ข้างในอะลูกไล่อากาศออกไปให้หมดอ่ะเอ้ยอย่าลืมใส่เกลือ
Oh yeah
ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ลงไปที่น้ำแข็ง
ใส่เลย
อ่ะฮะ
สโนครับสโนครับ
ไล่อากาศออกอย่างนี้เลยลูก อ่ะฮะเนี่ยอืมอ่ะแล้วก็ปิดซิปล็อก อ่ะแล้วก็เริ่มเขย่าก่อนก็ได้ครับ
ครับ
A few moments later.
โอ้ของดาก้าเกือบแข็งแล้วนะเกือบเป็นไอติมยัง
Oh yeah.
อ่ะเอาเข้าไปเขย่าพร้อมกันเลย เดี๋ยวแม่เอาผ้ามาให้อุ้ย
Ah, ah, salt got into my eye.
โอเค
So hot it into my eye.
เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับเกลือเข้าตาเหรอลูกเหรอ
ใช่ครับ
อืมใครอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะก็ลองทำได้นะคะมีความตั้งใจมากฝากกดไลค์กดติดตามให้ดาก้าด้วยนะคะ
A few moments later.
อุ้ยแข็งนะครับ
แข็งแล้วเหรอโอ้โหมาเดี๋ยวบีบให้เพื่อนๆดูเนาะเป็นไอติมแล้วอะ
โอ้อันนี้แข็งมากๆเลยครับ
ใช่ใช่ใช่มาเดี๋ยวบีบให้เพื่อนๆดูกัน ไหนดูสภาพไอศครีมดาก้าหน่อยครับ ใช้ได้อยู่นะอารีบบีบดีกว่าก่อนที่ใจนี่ โอ้โห
โอ้
ยังเหลวอยู่บางจุดเนาะ
Oh no.
โอ้โหเหลวไปหน่อย โอ้แปลว่าเรายังบีบนานไม่พออ่ะ แต่ก็มีบางอันที่แบบเป็นไอติมนะ
Ah, yeah.
เนาะเนี่ย เนี่ยเหมือนไอติมเลยนะแปลว่าถ้าเราบีบนานกว่านี้อีกหน่อยอ่ะน่าจะได้อยู่นะคะ
มันเหมือนนมเลยอะครับ
แล้วเหมือนนมเหรอ
มันไม่ค่อยมีความหวานอะครับ
เหรอแปลว่าดาก้าใส่ใส่น้ำตาลน้อยไปไหมเฮ้ยแต่นี่ก็มีมีความเป็นไอติมนิดนึงนะดูสิคะตรงเนี้ย ก็มีความคล้ายไอติมนะ อือหือ
นิดนึงครับ ไอติมมันหวานมากๆเลยครับ เขาก็ทำอย่างนี้แหละครับ
พอแล้วลูกน้ำตาลไหนโชว์ให้กล้องดูหน่อยไม่ไหวอ่ะ
ไหวครับ โอ้ว้าว ของผมดูอร่อยอะครับ
อือหือ เป็นไงครับ
อันนี้มันอร่อยกว่าเดิมครับ
อือหือโอเค อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะคะแต่ว่าลองทำดูเนอะใครอยากให้ดาก้าลองอะไรอีกนะคะคอมเมนต์มาบอกเนอะ
Yeah.
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายบูม
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย